สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมเห็นป้ายวัดป่าภูดินสอนะครับตรงนี้ วัดป่าภูดินสอก็แสดงว่าเป็นทางไปน้ำตกซำไทรนะครับ บริเวณนี้ก็คือบ้านกันทรอมนะครับ จากบ้านกันทรอมก็ไปยังน้ำตกซำไทรได้นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูน้ำตกซำไทรนะครับ ว่าช่วงนี้มีน้ำหรือไม่นะครับคุณผู้ชมครับ ไปทางวัดป่าภูดินสอนะครับอีกสามกิโลเมตรนะครับ เมื่อมาถึงแยกนี้ให้เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายไปทางวัดป่าภูดินสอนะครับ นี่ครับเราก็จะเห็นป้ายนะครับ วัดป่าภูดินสอหนึ่งกิโลเมตรนะครับตรงนี้ เป็นทางลูกรังนะครับเข้าไปทีนี้ แล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ก็ไปตามป้ายวัดป่าภูดินสอเลยนะครับนี่ ก็เป็นทางลูกรังเข้ามาในป่ายางของชาวบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงหน่วยพิทักษ์ป่าจองกอเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลานะครับ ซึ่งน้ำตกก็จะอยู่ทางด้านหลังนะครับ นี่นะครับเลี้ยวไปตามป้ายวัดป่าภูดินสอนะครับเพราะว่าน้ำตก ก็จะอยู่ทางเข้าวัดป่าภูดินสอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าน้ำตกมีน้ำหรือยังนะครับ ก็เริ่มมีน้ำนะครับ อืมเริ่มมีน้ำแล้วนะครับแต่ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของน้ำตกน้ำตกซำไทรนะครับไม่ใช่น้ำตกภูดินสอนะครับ แล้วผมก็มาถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือน้ำตกซำไทร ตำบลกันทรอมอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีน้ำแล้วนะครับ แต่น้ำยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มีน้ำไหลให้ได้ชมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศนะครับ ของน้ำตก ซำไทรนะครับนั่นแหละครับต้นไทรนะครับ เป็นที่มาของน้ำตกซำไทรนะครับมันจะมีต้นไทรขนาดใหญ่อยู่นะครับตรงนี้ ก็สวยงามครับคุณผู้ชมครับ นี่ขนาดน้ำยังไม่แรงนะครับก็ยังคงสวยงามแล้วนะครับ ถ้าน้ำมาแรงจะสวยกว่านี้ครับ โอ้ โหโขดหินข้างล่างสวยงามครับ นี่คือน้ำตกซำไทรอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ถือว่าสวยงามครับคุณผู้ชมครับน้ำตกซำไทร นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของน้ำตกซำไทรอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับ เป็นน้ำตกที่สวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชม ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ